ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะอยู่กับเอ่อ Dev เล่นๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับ การทำ Flutter นะครับ เพื่อที่จะ insert ข้อมูลลงใน Database ซึ่ง Database ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Database ที่เราใช้ MySQL นะครับ โดยการทำในครั้งนี้นะครับ เราก็จะสร้าง Application แล้วก็นะครับส่งข้อมูลจาก Application นะครับ ผ่าน เอ พี ไอ นะครับจากนั้น เอ พี ไอ ก็จะทำการ insert ข้อมูลลง Database นะครับ อันนี้คือ step ในการทำนะครับ เพื่อจะทดสอบการ insert อย่างง่ายนะครับ โดยนะครับครั้งนี้เราสร้าง Database ขึ้นมาไว้แล้วนะครับโครงสร้าง Database ของเรานะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า shop นะครับ แล้วก็มีตาราง customer นะครับ เป็น field อย่างง่ายนะครับ มี cut ไอ ดี cut name cut username แล้วก็ password นะครับทีนี้เจ้าตัว เอ พี ไอ นะครับ เราก็ได้สร้างเอาไว้แล้วนะครับ โดย เอ พี ไอ ครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ Postman ในการทดสอบนะครับ เอ พี ไอ นี้นะครับ เราก็จะใช้ Postman ในทดสอบนะครับ โดยทดสอบข้อมูลนะครับ อย่างนั้นเราลองส่ง send ไปดูนะครับว่า เอ พี ไอ เราใช้ได้หรือเปล่านะครับมีการตอบกลับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Database นะครับโอเคนะครับ มีการส่ง beta test มานะครับแสดงว่า เอ พี ไอ เราใช้ได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการที่จะสร้าง เอ พี ไอ ยังไงเนี่ยนะครับ นักศึกษาสามารถดูนะครับ หรือติดตามในส่วนของวิชาเว็บโปรแกรมมิ่งหรือคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเรามาเริ่มต้นกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างอะไรนะครับ เราก็ทำการ create project ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับใน main ของเรานะครับ เราก็จะ import ตัวหลักของเราก่อนนะครับ คือ import นะครับ import package นะครับที่ชื่อว่า metal นะครับ Flutter นะครับนะ material นะครับจากนั้นเราก็จะใช้ void นะครับในการสร้าง method main ขึ้นมานะครับครับแล้วสั่งมัน run app นะครับแอปที่เราจะทำนะครับก็คือคลาสที่ชื่อว่า my app เดี๋ยวเราจะไปสร้าง my app กันนะครับ ตอนนี้ยังจะ error อยู่นะครับ เพราะว่ามันหา my app ไม่เจอนะครับ ทีนี้เราจะสร้าง my app เนี่ยให้เป็น state แบบเอ่อ stateless นะครับ แล้วก็ให้ชื่อว่า my app จากนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นนะครับตรง build builder ของมันเนี่ยนะครับเราก็ใช้เป็น Metal App นะครับ โดยใน Builder App เนี่ยนะครับตรงนะครับ key ที่เป็น home นะครับเราก็จะให้มันไปเรียก class class หนึ่งนะครับซึ่งใช้สำหรับการ insert นะครับผมตั้งชื่อ class นั้นว่า add customer แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้าง add customer กันนะครับ ตอนนี้อาจจะมองยังไม่เห็นนะครับ ตัว compiler เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ add ไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ new ไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็น add cust customer dot o dot dart โทษทีนะครับ ใน add customer นะครับ เราก็จะ import นะครับตัวเดิมนะครับ material นะครับจากนั้นนะครับเราจะสร้างเป็น stateful นะครับในคลาสนี้นะครับ ให้ชื่อนะครับชื่อคลาสเป็นนะครับ add customer นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาคลาสนี้ไป import ก่อนนะครับ เราก็จะไป import โอเค มันมองเห็นคลาสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ สั่งให้มันนะครับ build ขึ้นมาดูนะครับ โดยใช้ Metal App นะครับ ใน Home นะครับ Socket Home Metal App นะครับ เราลอง add text ไปนะครับ ให้มันเป็น text อย่างง่ายไปก่อนนะครับ จากนั้นเราลองให้มันรันใหม่ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มาละ hello นะครับ customer นะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มสร้าง interface ให้กับมันนะครับ ก่อนจะเริ่มสร้าง interface นะครับ เราต้องแบ่ง layout ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมจะแบ่ง layout ภายในนี้เลยนะครับ ใน socket home เลยนะครับ ผมจะให้ home เนี่ยนะครับ มี key ที่เป็น home เนี่ยนะครับ ผมจะเอา stack เข้ามาวางนะครับ ภายใน stack นะครับ ผมจะ add children เข้ามานะครับ ใน children จะมี scaffold แล้วก็เป็น body ใน body มี safe area นะครับ ใน safe area นะครับ ก็ผมจะ add child เข้ามา add child นะครับ ใน child ผมจะสร้างเป็น list view เอาไว้นะครับ ใน list view นะครับ เราก็สามารถ add children นะครับได้นะครับ ผม add เป็นนะครับ โดยแบ่ง add center เข้ามาแล้วกันนะครับ center นะครับ จากนั้นก็ add child รอบหนึ่ง ใน child ก็จะมี column นะครับ โดยจะ add children เข้ามาใน column นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ add input add widget ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ลอง add widget หลาย ๆ ตัวเข้ามานะครับ text นะครับ ลองให้เป็น marker ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็น name นะครับ input input name อีกตัวหนึ่งผมให้เป็น input นะครับ user เป็นอีเมลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอีเมลมาทำเป็น username นะครับ แล้วก็ input อีกตัวหนึ่งเป็น password นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลอง refresh ดูนะครับ รู้สึกปีกกาจะหายไป นะเรามาแล้ว marker เราอยู่ตรงนี้นะครับณตำแหน่งนี้นะครับสามตัวโอเคเดี๋ยวจากนั้นผมจะไปสร้าง widget มานะครับในการสร้าง widget เนี่ยนะครับ ในการสร้าง widget เนี่ยก็จะสร้างมานะครับโดยผมจะใช้ text form field แล้วกันนะครับโดยผมจะอาศัย text editing control นะครับเพื่อที่จะนะครับดึงข้อมูลจากนะครับ widget ที่เป็น input ได้นะครับผมใช้ text editing control นะครับ ประกาศขึ้นมาแล้วก็เป็นนะครับอันนี้ตั้งชื่อว่าเป็น input name แล้วกันนะครับ input name นะครับและ editing อีกตัวหนึ่งก็เป็น username แล้วก็เป็นตัว password นะครับ จากนั้นผมก็จะสร้างนะครับ ผมก็จะสร้างนะครับ widget ขึ้นมานะครับเป็น input ทั้งสามตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมสร้าง widget ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะสร้าง widget ขึ้นมานะครับ ผมสร้าง widget ขึ้นมาแล้วนะครับ widget ตัวนี้เป็น widget ที่เราสามารถสร้างได้ง่ายๆนะครับโดยนะครับผมให้ widget นี้ชื่อว่า นะครับ widget นะครับ name นะครับ อ๋อโทษทีตรงกัน widget นะครับ input ผมใช้นี่นะครับ input name นะครับ widget ตัวนี้ ใช้ input name นะครับโดย editing control นะครับผมให้เชื่อมกับตัวนี้ input name ตัวนี้นะครับโดยที่ text นะครับผมใส่เข้าไปนะครับว่าเป็น นะครับ name and surname แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ไปเรียกใช้งานดูนะครับ input name ตัวนี้นะครับใน Builder นะครับ ลองดูการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะโอเคผมได้มาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะขอ copy เลยนะครับ เพราะต้องสร้างอีกสามตัวที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ input อันนี้ก็จะเป็น username นะครับผมก็ไปเชื่อมกับตัว input username ให้เป็นอีเมลนะครับ ให้เป็นอีเมลกรอกอีเมลเข้ามานะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวหนึ่งนะครับ input นะครับ password นะครับ ก็ใส่ password ตัวนี้ก็ไปเชื่อมกับ pass editing control ที่ชื่อว่า password นะครับ จากนั้นก็จะ add ทั้งหมดนะครับที่สร้างมานะครับ username name นะครับ เข้าไปใน children นะครับของ นะครับ list view นะครับ จากนั้นก็ refresh นะครับ โอเค ได้หมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือส่วนของ button นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้าง button มาเพื่อให้มันมีปุ่มกดนะครับ เวลากดแล้วเนี่ยจะได้นะครับ ทำการบันทึกข้อมูลนะครับ หรือส่งข้อมูลไปได้นะครับ ผมก็จะใช้ปุ่มกดนะครับ widget ทั่วไปที่ทำขึ้นนะครับ ก็เป็นปุ่มกดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ widget ธรรมดานะครับ ปุ่มกดแล้วก็ใช้ elevator button นะครับ ในการที่จะสร้างปุ่มกดขึ้นมานะครับ ผมสร้างนะครับ button ขึ้นมานะครับ widget button เป็น button ที่ชื่อว่า add นะครับ data แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เขียนเป็น save นะครับ on click โอเค เดี๋ยวเราเรียกใช้ดูนะครับ รู้สึกว่าชื่อจะไม่ค่อยประสานงานกัน add data button add เฉยๆแล้วกันนะครับ ปุ่ม add ละ ครับ ขึ้นละนะครับ อันนี้ปุ่ม save ของผมนะครับ ลองทดสอบนะครับ ลองทดสอบ มีการกดแล้วมันจะขึ้น on click นะครับ on click เมื่อกดแล้วจะขึ้น on click นะครับอ่าโอเค มี delay นิดหนึ่ง นะครับอ่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนะครับเริ่มนะครับทำการส่งข้อมูล ทีนี้เราจะส่งข้อมูลไปเนี่ยนะครับ เราต้องปรับไฟล์นะครับ เรียกใช้ library ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า pubspec นะครับ เราต้องใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า pubspec นะครับ โดยใน pubspec เนี่ยเราต้องใช้ เอช ที ที พี request นะครับ สักครู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ในนี้นะครับ ในนี้ใน Flutter เนี่ยนะครับ ผมใช้ เอช ที ที พี นะครับ ตัวยก อ่ะ โอเค ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดห้า เวอร์ชันนี้นะครับ จริงๆ มันเป็นเวอร์ชันสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็บอกว่าใช้ขั้นต่ำเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดห้า เนี่ย เป็นต้นไปนะครับ อ่ะ ย้ำเรียกรับนะครับ ทดสอบอีกทีนึงให้ดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ เราจะ import เอช ที ที พี เข้ามานะครับ ผมก็จะ import เอช ที ที พี เข้ามา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ import นะครับ สำหรับการทำ asynchronous นะครับ แล้วก็การ convert data นะครับ ที่เป็นพวก JSON เข้ามานะครับ จาก map ไปเป็น JSON จาก JSON ไปเป็น map นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรากดปุ่ม button สิ่งที่เราจะต้องได้นะครับ คือเราจะต้องสามารถดึงค่านะครับ ทั้ง input ทั้ง สาม ตัวนี้ได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะนะครับทดสอบว่าเราสามารถดึงค่า input เหล่านี้ได้ไหมนะครับ โดยผมจะไปสร้างเป็นฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ไหนๆก็จะสร้างเป็นฟังก์ชันแล้วผมลองนะครับ สร้างเป็น future function นะครับ ชื่อฟังก์ชันว่า add customer data อันนี้ชื่อฟังก์ชันนะครับ ใส่เป็น synchronize ฟังก์ชันนี้ตั้งมี return นะครับ ผมให้ return เป็นโอเค เราต้อง return เป็น string นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะลองสั่ง print ดูนะครับ สั่ง print editing control ในแต่ละตัวนะครับ ว่าเราสามารถดึงค่าได้หรือเปล่านะครับ ผมสั่ง print editing control ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ input name input username แล้วก็ input password นะครับ นะ ลองพิมพ์ดูนะครับ ทีนี้ผมจะลองนะครับทดสอบนะครับว่าเราสามารถได้ใช้งานได้หรือไม่นะครับ จะลอง input นะครับ A A เข้าไปนะครับ B B เข้าไป แล้วก็ C C เข้าไป โอ้ยังไม่เรียกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวขอเรียกก่อน ขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาเรียกฟังก์ชันตรงนี้ โอเคนะครับ ลองดู นะครับ อ่ะเราเรียกได้ทั้งสามตัว A B C นะครับ โอเคแล้วงั้นเราก็ใช้ค่าพวกนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับเรานะครับจะทำการส่งค่าไปที่อย่าง เอ พี ไอ เนี่ยนะครับ ซึ่ง เอ พี ไอ เนี่ยมันรับข้อมูลแบบ JSON นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะสร้าง map ขึ้นมานะครับ ให้มันตรงกันนะครับ เป็น data post นะครับ ภายในนี้นะครับ ผมก็จะส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ cut name cut username cut pass ครับ password โอเคครับ cut name นะครับ เราเอาค่าของ input name มาใส่ cut username แล้วก็เอา input นะครับ username มาใส่ ก็ cut password นะครับ ก็เอา input password มาใส่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลอง print map ดูนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ไปก่อนนะครับ แล้วลอง print map ดู โอเคนะครับ ลองใส่ A ใส่ B และใส่ C ยิงปุ้งเข้าไปนะครับ โอเคครับ แมปเราออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เรา print map ได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ เอา header มานะครับ header ตัวนี้เราต้องส่งไปพร้อมกับนะครับ data ของเรานะครับ เพื่อเป็น เอช ที ที พี header นะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นนะครับ ยู อาร์ ไอ ของเรานะครับ ตำแหน่งของนะครับ เอ พี ไอ ของเรานะครับ ณ ตำแหน่งนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นหมายเลข ไอ พี นะครับ เดี๋ยวผมขอสักครู่ขอหาหมายเลข ไอ พี ของเครื่องนี้ก่อนนะครับโอเค เราได้หมายเลข ไอ พี มาแล้วนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งห้าหก นะครับ จุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าหก หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก นะครับ ยิงไปที่นะครับ เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับ เส้นทางนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบก่อนนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า นะครับผม ลองยิงดูนะครับ อ่ะโอเค กลับมาได้นะครับ ดูใน Database นะครับ มี Customer คนนี้ปรากฏขึ้น เป็นอันใช้ได้นะครับ เอ่อ cut ไอ ดี เนี่ยผมให้มัน generate ที่ เอ พี ไอ เลยนะครับ อ่ะเพราะงั้นเส้นนี้ใช้ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการนะครับส่ง request ไปนะครับ โดยนะครับ request เนี่ยมันจะมี response กลับมา ผมก็จะหา parameter มารับมันนะครับ response เท่ากับ await นะครับ http dot นะครับ post นะครับ socket แรกคือเราต้องใส่ ยู อาร์ ไอ เข้าไปนะครับ ผมใส่ ยู อาร์ ไอ เข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่ header เข้าไปใน socket header นะครับใน key header แล้วก็ใส่ header เข้าไป นะครับ จากนั้นก็ ใส่ body นะครับ body ของเราก็คือนะครับ data ที่เราจะส่งไปนะครับ แต่เราต้องส่งไปเป็นแบบ JSON นะครับ เราก็จะใช้วิธี convert นะครับ JSON dot นะครับ encoding encode นะครับ จากนั้นก็ส่ง data เข้าไป จากนั้นก็นะครับ encoding ที่เราต้องใช้นะครับก็คือ ยู ที เอฟ แปด นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนั้นเดี๋ยวเราจะลอง print response ออกมาดูนะครับ print นะครับ ตัว response ตัวนี้ นะครับซึ่งมันจะตอบกลับมาในลักษณะของ JSON นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแปลจาก JSON เนี่ยให้กลับไปเป็น map ตัวกลับมาในลักษณะของ map ก่อนนะครับ โอเค restart นะพร้อมแล้ว เดี๋ยวนะครับรอสักครู่ ยังไม่ refresh แอป restart แล้วนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ลองใส่นะครับ ลอง input ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง input พิมล วัน ชัยศิริ นะครับ อีเมล พิมล วัน at นะครับ ruti นะครับ ac th นะครับ password ลองเป็นแค่ง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูนะครับ จากนั้นกด save นะครับ อ่านะครับ มี response กลับมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ database นะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการ add ข้อมูลแบบง่ายๆก่อนนะครับ ซึ่งนะครับผู้ใช้เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์นะครับ ใช้กับอย่างอื่นก็ได้ที่ต้องการจะ insert หรือส่งข้อมูลเข้าไปนะครับในภายใน database ก็สามารถใช้งานนะครับในส่วนของ coding นี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Dev เล่นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ